วันนี้เอาทรัพย์ทวีเคน ของสุราษฎร์ มายกยอดเมรุแล้วก็จะให้ยก หัวพ่อปู่พญานาคมาตั้งตรงกลางลานนี้ ไม่ต้องกลัวเหยียบต้นไม้เหยียบเลย เหยียบมันเลย เดี๋ยวซื้อใหม่ได้ ไม่ต้องกลัวเหยียบต้นไม้เหยียบมันเลย น่าซื้อมาขี่สักคันนะ โอ้ ฝีมือ ไม่ตัดเชือกนั้นน่ะ ตัดเชือกนั้นน่ะ
ยกมาทางนั้นเลยไหม
ทางนั้นนะเนี่ย ต้องติ๊มไปยกไอ้นั่งร้านนั้นออกที นั่ง นั่นนะเจมยกออกแล้วไอ้ปุ๊บ นะวันนี้ได้ทรัพย์ทวีเคน มาให้บริการ คุมงานโดย บังกุล ลำโพงตกนะ คนคุมงานคือบังกุล <laughs> บังกุลทำไมไม่ใส่ผ้า บังกุลนี่ ทำการ ไว้ข้างหน้านี้ เอาสองเส้นสองเส้น เอาสองเส้น เดี๋ยววันที่ 16 กรกฎาคม นะ จะทำพิธียกหัวพญานาค ขึ้น ที่พระองค์ใหญ่นี้ นะเดี๋ยวจะให้ช่างเขาเร่งทำตัวขึ้น เพื่อ นะทำเป็นพระนาคปรก องค์ใหญ่วันที่ 16 กรกฎาคมแล้วก็จะทำพิธีทอดผ้าป่า ทำพิธีทอดผ้าป่า เพื่อสมทบทุนสร้างองค์พญานาค นะ เป็นพระนาคปกขนาดใหญ่ สูงเกือบ10 เมตรเนี่ย นี่ก็กี่เมตรเนี่ย4 เมตร 5 เมตรแล้วอ่ะ สูงเกือบ10 เมตร ก็เรียนเชิญเจริญพรญาติโยม ท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญในครั้งนี้ก็ สามารถมาร่วมทำบุญด้วยกันได้ ณ วัดห้วยมุด
เดี๋ยวดูถ้ามันไม่นั่นต้องมัดข้างล่างด้วยเพราะว่ามันจะหนักกว่า
มีตังซื้อมาขี่เล่นสักคันนะ รถเคนนี่ พญานาค นะแต่ไม่ใช่พญานาคลุงพลนะเนี่ยพญานาควัดห้วยมุด <laughs> พญานาควัดห้วยมุด
ยก
เอา ค่อยๆขึ้น เอาขึ้นได้ยังหรือยัง หรือว่าสั้นไป เขามีสายหลายสาย นี่จะยกหัวพญานาคจากตรงนู้นมาตั้งหน้าบริเวณหน้าพระ หลวงพ่อสำเร็จเนี่ย ตั้งชื่อไว้ว่าหลวงพ่อสำเร็จ หลวงพ่อสำเร็จ ทำอะไรจะได้สำเร็จเสร็จสมหวังทุกประการ เขาบอกว่า หน้าตาเหมือนเจ้าอาวาส <laughs> คุณมาทำอะไรครับที่วัดของผมนี่ครับผมคุณมาทำอะไรครับสัมภาษณ์ดิ <laughs> สัมภาษณ์ดิ คุณมาทำอะไรครับที่วัดของผมครับผม <laughs> แล้วทำไมไม่ไปโรงเรียน เฮ้ยโรงเรียนไม่ได้หยุดวันนี้ ฮะ หยุดเองได้ยังไงอ่ะไม่ใช่ผอ.ไม่ได้ต้องไปโรงเรียนเนี่ยบังกุล บังกุลกุลแปลว่าอะไรในภาษามุสลิม
ยังไม่ได้
เอา
ไม่ได้ไปที่นู่นนาน ไม่ได้ไปที่นู่นนาน
ได้ต้องไปเรียนนะลูก
ต้องมาอยู่นู่นแล้ว
น้ำหนักของ
หัวมันกระดกนะพี่นะเพราะหัวมันหนัก
ประมาณตันแหละ ไม่ถึงตันหรอก
ไม่ถึงหรอกแต่ว่า
แต่เรากลัวมันกระดกนะจ๊ะ
ต้องให้มันเท่าๆกัน
อ๋อคือกลัวหัวมันกระดก
ค่ะเพราะหัวมันหนักเดี๋ยวเท้ามันจะดิ่งขึ้นไง ได้นะ ไม่ได้ <laughs>
มีตัวข้างบนก็จะ
แกขับเครนนิ่งมากจัง ปกติ
ฝีมือฝีมือ
ที่เคยจ้างมามันจะสายอย่างนี้นะพอขึ้นยอดขึ้นใกล้จะถึงก็มาสายอย่างเงี้ยเออใช่
ดึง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  นี่ฝีมือฝีมือ
แกขับนิ่มเลย
เอ้น่าใช้บริการบ่อยๆฝีมืออย่างนี้ รู้จักวิธีการมัด
เมื่อกี้น่ะ ถ้าลี่รู้ว่าเป็นเคนอันนี้นะลี่จะเรียกมาแล้วตามแล้ว เจอสวนทางกับแกอยู่ว่าคันนี้หรือเปล่าคิดในใจ
เนี่ยทรัพย์ทวีเคน
พอโอ้เข้าวัดมา <laughs> รีบไปส่งใบหมอนโรงเรียนก็เลยว่าแวะไปเติมน้ำมันทางนู้น
อันนั้นแหละแกก็โทรหาผมอยู่ที่สะพานนาสารแล้วครับเอาไปถึงนู่นแล้ว
เอาเลยเอาเลยมันให้นี่จัดการจัดการเอาเลยเอาเลยเอาดิเอาเอาดิเอา
อย่าไปยุมันอะ
<laughs> มันเล่น
มันเล่น แต่มันไม่ใช่กิน สบายใจเลยโชว์ผลงานเลย ดิกมึงนี่
อาลีสบังมาอยู่ทำไมนั่นนะ
มั่วนะ ไอ้บางน้อยนี่
จะไปโรงเรียน
อิสลามอะไรว่าเข้าวัด
<laughs>
เอาออกมาแล้วบัง
บังมานี่เร็วอยู่ทางนี้
นี่คือการเคลื่อนย้ายเศียรพญานาค
มันร้อน
ต้อง ขึ้นเลย ฮะ
แค่ลากอ๋อมันยก
ระวังกิ่งไม้เจม
โอ้1,500เลย
ตัน
โอ้เอานั่นทิ้งไปข้างล่าง
ค่อยๆพยุงค่อยๆพยุง
ผมตอกเหล็กใส่พื้นไว้ไหมเมื่อกี้
<laughs> ต่อไว้นะ
ตันห้าเลยนะไม่โอ้ ไม่ถึงนะ อ๋อตันหนึ่ง โอ้รู้ทันทีเลยเว้ย
เดี๋ยวได้ปั้นเสร็จแล้วได้มายกอีกแหละ
โอ้อย่างที่ ไอ้นู้นไม่ขึ้นนี่นะ
ครับ
มี9 หัวก่อนนะ
มันไม่มัน
เดี๋ยวได้ปั้นเสร็จแล้วก็มายก 9ใช่ไหมอาจารย์
วันตันทีมันก็ ฮะ
7 7 7 7 7 7 7 7 7หัว
7
เนี่ยวะ
ไม่เอาแล้วท่องใบแล้ววันนี้พอแล้ว
กินที่ไหนแล้ว
เผื่อปั้นอีกตันกว่าแล้วนะ
ฮะ
กินที่ไหนอ่ะ
ห้องแขก
โอเค
คุณถอยถอยลูกถอย
มาแล้วเศียรพญานาค
ตั้งตรงนี้ตั้งตรงนี้ตั้งหน้านี้เลยอาจารย์
เก็บ เดี๋ยวได้มายกนะป้าเสร็จ
ตั้งตรงนี้เลย ไปนุ่งไปคุมนู้นเลย แค่นู้น
ตรงเลยใช่ไหมอาจารย์
ตรงเลยตรงหน้าพระเลยสวยๆเลย
เนี่ยตรงนี้พอดีพี่
นั่นแหละ
ข้างล่างไหมอาจารย์
ข้างล่างข้างล่าง
ลงข้างล่าง
สวยๆเลยตั้งหน้าพระสวยๆเลย
ก็ได้
ก็ เป็นพื้นปูนนะมันจะไม่ลงนะ
ไม่เป็นไร
เด็กมันจะงอไหม
เล็กน้องไหม
งอ งอแหละ
ไม่เนาะ
ไม่พื้อ
ลงเลยลงเลยไม่เป็นไร
ลงเลย เดี๋ยวมันเสียบไปในดินมันเองแหละ
ต้องมาทางนี้อีกนิดนึง
ขวานิดนึง
เอาไว้ซื้อนะ เอา
พอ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  เอาลงลง
หน้าตรงๆหน่อย ได้ไหม
เอาลงลงลงเลย ได้โยได้โย โอ้ยสวยสวยสวย เดี๋ยวค่อยมาเสริมเอา เดี๋ยวค่อยมาเสริมเอาเดี๋ยวค่อยเอาเหล็กมาเชื่อมเสริมเอา เดี๋ยวค่อยเอาเหล็กมาเสริมเอา คำหน้าคำหลัง
เราก็เอานี่มายันยันข้าง
ใช่
เราต้องมายันข้าง นี่นะ
เดี๋ยวค่อยเอาเหล็กมาเสริมเอา
เขายังมันเล็กไม่น้อยหรอ ต้องหรอ
เนี่ยพญาบ้องหลา ภาคใต้ ตั้งหน้าพระใหญ่ โดยการให้บริการของทรัพย์ทวีเคน
ตรงไหมไม่ตรงนิดนึงช่างมันเถอะ
ได้นี่ได้แล้วนี่ได้แล้วนี่
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วนี่ ได้แล้วได้แล้วสวยเลยนี่
เดี๋ยวตรงเล็กเอา
ทำช้าไม่ได้เพราะว่าแข่งมีอยู่ใกล้ๆนี่
<laughs>
ทำช้าที่คู่แข่ง
ไล่สดเดี๋ยวว่า
นี่สลาเจมนะเป็นผู้รังสรรค์งานศิลปะ <laughs>
เอาคล้องคอมึงเลยเควนคอเลยยกขึ้นเคนไปเลยทำไม่เอา
เกมติ้นบ่ได้เด้อใส่
ธรรมดาเล็กมันยืด
ไม่ใช่พยานทีนี้ ไม่ใช่เลย
ไม่ก็เดี๋ยววันที่16ยกขึ้น นู่
โอ้ขึ้นวางบนนู้นเลย
16 กรกฎาคม
16 กรกฎาคม
โอ้ขึ้นบนวางบนนู้นตัวนู้นเลย
ค่ะ
ใช่ เพราะว่านี่พอเจมเสร็จจากชาลาเมนี่ผมจะให้มาขึ้นโครงนี่ขึ้น
อ๋อ
นี่เลย
จากนี้ไป ลาตะไคร้
แล้วก็สลัดตะไคร้
เย็นนะ
ครับ
คนงานก็จะมาสมัครนะ
ไอ้เพชรเหลือง ฮะ
<laughs>
คนนั้นจะมาแล้วเนาะ
ต้องทำใจแล้วมาละตะวอนมานะ
มาผมไม่รถเลยเพราะว่า
มานี่มาช่วยก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กกับว่ากันไว้
วันนี้ได้วันนั้นสวย
เอาจ่ายค่าลงค่าแรง
6,000นี่มึงขายเท่าไหร่ 3,000ได้ไหมลองต่อรองดูนี่
6,000
3,000ได้ไหมมา
3,000ก็มันลูกน้องไปจ่ายเองไง
เอา
ไปเสียค่ารถเองไง
คนมานี่โหนแล้ว
เดี๋ยวเบี่ยงติดนู่นเลย แล้วก็ วันที่16 กรกฎาคมนะบอกนะ ทันไม่ทันนะช่างทันไม่ทันนะ16 กรกฎาคมยกหัวขึ้นอ่ะ
อย่าว่าทันแล้ว
ท่านผมปั้นครึ่งวันก็เสร็จแล้ว
อ๋อ
ครึ่งวันของวันที่15
แต่ตั้งโครงแล้ว
งูอีกเลย
กว่าปากจะเสร็จก็ตั้งเกือบวันหนึ่งแล้วนะ
โง่อีกเลย
ปากเที่ยวลิ้นนะ
อ๋อหงอนครึ่งวันแล้วนี่หงอนนี่ครึ่งวันแล้วนี่ ปั้นกับหน่อยถ้าปั้นเสร็จ
ก็นั่นแหละก็ว่าขึ้นโครงขึ้นตัวแล้วก็ ยกตั้งเลยนะทันไม่ทันนะ
มาดูไม่ผล
คือเสร็จเลยนะ วันที่16 กรกฎาค
คือปั้นเสร็จหมดเลยเหรอ
มทันไม่ทันอ่ะ
ไม่น่าทัน
เพราะพระองค์พระกำลัง
ได้เห็นเป็นบางส่วนละ
เสร็จของมือเฉย
ก็ยังไงก็เอาหัวก่อนแหละ
น่าจะขึ้นโครงเสร็จทั้งตัวแหละ
ขึ้นโครงกันแหละ
ครับเสร็จทั้งตัวแต่หัวนี้ได้ปั้น
อันแหละหัวนี้นะ
มันไม่แน่ใจอะ <laughs>
กรกฎานะ กรกฎา
ก็ไม่เป็นไร อันนี้คือเราก็ไว้ทำในพรรษาต่อก็ได้3 เดือน
ค่ะ
ครับเรื่องนี้
ผมจำอยู่วัดนี้อยู่แล้วในภาษา
จ้า แกบอกว่าเดี๋ยวถ้ารอใกล้ๆโทรจองอีกทีเพราะว่าตอนนี้ยังไม่รับไว้เผื่อมีงาน
จองคิวจองคิว
อ๋อ
ว่าแต่นายผมยังแกเขาสั่งผมว่าเป็นวัดอะไรนะ
แล้วแต่นายสั่ง
นี่แหละว่าผมหาอยู่ อันนี้คนอีสานนะเลย
คนอีสาน
GPS บอกโค้งมานู่นโค้งมานี่ผมตายแน่
<laughs>
GPS มาแบบตายแน่แน่
เออ
เมื่อกี้สวนทางกับ
ซอยออกไม่ได้
ขับดีมากขับนิ่งมาก
ได้พี่
โยมคนนี้ขับนิ่งมาก
เลยโรงพยาบาลมานี่มีแยกเข้ามา
ไม่ค่อยเหวี่ยงเท่าไหร่
ไม่
เอาโทรศัพท์มาหน่อยดิ
มันคนนู้นนะที่มันกันเตนู้นนะ
เลยขนส่งมาถึงเลยถึงวัด
ฮะ
ที่ตำรวจ
โทรศัพท์มาหน่อยไปสมัครงาน
ไม่ใช่กันที่ตำรวจนู้นนะ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่อนุญาตเลย
อนุยาวเลย คันนู้นก็ทับทวีเคนมั้ยไม่รู้แต่ว่า
ไม่ใช่
จำไม่ได้จำไม่ใช่
บางเย่รถก็ไม่รู้
อ๋อบางใหญ่บางใหญ่
นู้นบางเย่ อันนี้เอาทุกวัน อันนู้น7,000 7,000 ได้อย่าง
ครับครับหนิงจริงอะ
เดี๋ยวแกเองก็จะ
40,000นะ ขับเป็นไหมเจม เป็นบ่
ไม่โคได้
โคได้แล้วไงนี่
รถ เข้าได้หมดแต่รถเข็นไม่เคยขับ
เอา
ครบมัน